สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้ก็ยังเป็นตอนพิเศษเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เมื่อเสาร์ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ค้างจนถึง วันที่ 23 กรกฎาคมใช่ปะที่เราย้อนก็คือเรากลับไปย้อนรำลึกตั้งแต่ คลิปแรกที่ผมทำช่วงนี้ครับ จนถึง ประมาณวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับก็วันนี้เราจะมาย้อนรำลึกอีกนะครับ part นี้ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะย้อน part นี้จะเป็น part สุดท้ายแล้วที่จะเป็นตอนพิเศษนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันเสาร์หน้านะครับ ก็จะ เปิดประเดิม เซตวิ่งเก็บเหรียญประจำปี 2017 เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ channel ผมเลยนะครับ วันนี้ผมใช้โทรศัพท์อัดนะครับพอดีแม่ผมเอาแท็บเล็ตไปนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรอัดนะครับ ก็เลย ใช้โทรศัพท์อัดแทนนะครับ ก็จอเล็กไปหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันครับ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ ก็คือผมดูไม่ค่อยถนัดไง เพราะเครื่องนี้จอมันเล็กนะครับ จอ 4 นิ้วเอง เพราะว่าเครื่องนี้ผมซื้อเอาไว้แบบเอาไว้พอดู YouTube เฉยๆอ่ะ ไม่ค่อยเอามาเล่นเกมอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เข้าไปที่ channel ผมเลยนะครับ แล้วก็พอดีผมมี playlist ไว้นะครับ สร้าง playlist ไว้นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ผมค้างจนถึง ประมาณ ก็คือ part ล่าสุดที่ผมทำนี่part ล่าสุด part ของอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เราดูจนถึงของวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาถูกไหมครับ เราจะมาต่อ วันที่ 30 กรกฎาคมเลยนะครับอ่ะไปดูกันนะครับว่าวันที่ 30 กรกฎาคมผมเล่นเซตไหนนะครับอ่ะไปดูกัน นี่นะครับ ก็ เซตที่ผมเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวกอไปเลยแล้วกัน เซตที่ผมเล่นนะครับ ก็เป็น คุกกี้ นักผจญภัยมันชื่อนักผจญภัยเนาะนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ใช้เป็นหยดทองนะครับ อันนี้ของวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนะครับ เพราะว่าสมัยตอนนั้นผมยังใช้แอป Mobizen อัดอยู่ไง เพราะว่าเมื่อก่อนผมใช้โทรศัพท์เครื่องเก่า เพราะสมัยตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นอ่ะผมยังไม่ได้ใช้แท็บเล็ตไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปดูตอนท้ายนะครับ ว่าผมได้กี่เหรียญ ประมาณ 85,000 เหรียญก็ถือว่าโหต่ำไปคาดเลยนะ ได้ไม่ถึงแสนเหรียญนะครับ อ่ะต่อไป ไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ ต่อไปของวันที่ 6 สิงหาคมนะครับอ่ะไปดูกัน 6 สิงหาคมรู้สึกว่า ผมจะเล่นหยดทองเหมือนเดิมนะแต่น่าจะเปลี่ยนสมบัติเล็กน้อยเนาะนะครับ ผมใช้ขนนกเนี่ยตามวิดีโอเลยเนาะผมใช้ขนนกแล้วก็ หยดทองคำขาวนะครับเป็นแท่งทองคำขาวนะครับแล้วก็ ตัวสมบัติของชีสเค้กนะครับตามนี้เนาะ อ่ะเรามาดูตอนท้ายนะครับได้กี่เหรียญ ได้ 69,000 นะครับโอ้โหต่ำกว่าเมื่อกี้ยิ่งต่ำไปเลยเนาะนะครับ 69,000 เองนะครับอ่ะต่อไปของวันที่13สิงหาคมนะครับ13สิงหา ก็ยังคงใช้ คุกกี้นักผจญภัยเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นซาลาเปาแพนด้านะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของคุกกี้รสพีชนะครับ สมบัติก็ใส่เป็นขนนกดาบไฟแล้วก็ชีสเค้กนะครับมาดูตอนท้ายครับได้กี่เหรียญ รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะใช้แท็บเล็ตอัดแล้วนะครับตอนนี้น่าจะผมใช้แท็บเล็ตอัดแล้ว เพราะว่าตอนนั้นผมยังใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่ไงอ่ะมาดูกันครับ ได้ 90,000 เหรียญนะครับก็ถือว่าเยอะสำหรับคุกกี้นักสำรวจแล้วนะแต่ที่จริงอ่ะคุกกี้นักสำรวจเนี่ยมันมีโอกาสได้ประมาณ120,000 130,000นะแต่เนื่องจากผมตอนนั้นสมบัติผมยังไม่พร้อมไงนะครับ อันนี้ของวันที่เท่าไหร่นะ ของวันที่13สิงหานะครับต่อไป20สิงหาอ่ะมาดูกัน20สิงหานะครับ อ๋อ20สิงหานี้ผมเปลี่ยนเป็นตัวน้องหมาขนปุยแล้วนะครับน้องหมาขนปุยเพราะว่าเซตนี้จะเป็นเซตเน้นฟื้นพลังอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งพลังเยอะมันก็ยิ่งเก็บเหรียญได้เยอะนะครับ สมบัติก็ยังคงเป็นดาบไฟขนนกแล้วก็ชีสเค้กเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูตอนท้ายกันได้กี่เหรียญ ได้ 111,203 เหรียญก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเยอะสำหรับผมและตอนที่ใช้นักสำรวจอะนะครับ ตอนนี้ของวันที่20สิงหาเนาะต่อไป27สิงหาครับอ่ะมาดูกัน27สิงหานี่ผมใช้สัตว์เลี้ยงตัวหยดทองคำขาวนะครับอันนี้ขอบอกเลยนะครับว่าหยดทองคำขาวเนี่ยไม่สามารถสุ่มจากไข่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถ หาได้เฉพาะก็คือไม่ได้หาดิต้องเสียเงินจริงซื้อครับเพราะว่ามันจะมีร้านค้าแพ็กเกจขายอยู่อะขายตัวสัตว์เลี้ยงหยดทองคำขาวอะเผื่อใครสงสัยพี่เอาหยดทองคำขาวมาจากไหนก็อย่างที่ผมพูดคือ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ต้องเสียเงินจริงๆซื้อครับไม่สามารถสุ่มจากไข่ได้ไม่สามารถหาจากอีเวนต์เชิญเพื่อนได้นะครับ อันนี้ผมยอมทุ่มซื้อนะครับยอมเสียตังค์ซื้อเพราะว่าผมเห็นว่าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันหายากผมก็เลยซื้อมาเลยนะครับ ตามนี้เนาะมาดูตอนท้ายครับได้กี่เหรียญ 88,000 เหรียญนะครับก็มันน้อยอยู่แล้วแหละเพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงหยดทองคำขาวอ่ะมันต่อเหรียญเนี่ยมันได้ประมาณกี่เหรียญไม่รู้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ต่อไปของวันที่ 3 กันยายนนะครับไปดูกัน3 กันยายน3 กันยายนอันนี้เป็นใช้สัตว์เลี้ยงแมวเหมียวชีสนะครับแมวเหมียวชีส เป็นสัตว์เลี้ยงของคุกกี้ชีสเค้กอะครับ นะครับส่วนคุกกี้ก็ยังคงใช้ นักผจญภัยเหมือนเดิมนะครับ สมบัติก็คราวนี้ใส่เป็นกระป๋องขาว1กระป๋องกระป๋องวีต้า1กระป๋องแล้วก็ชีสเค้กนะครับอันนี้คือเหมือนกับว่าเน้นฟื้นพลังเลยนะครับ ต่อไปดูตอนท้ายครับได้กี่เหรียญ ได้ 91,779 นะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับ ที่ใช้นาสำรวจนะครับต่อไปของวันที่ 24 กันยายนเพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมเว้นไปตั้งหลายสัปดาห์อันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูคลิปย้อนหลังผมก็ได้เนาะใน playlist ผมก็จำไม่ได้แล้วว่า ทำไมเว้นไปหลายสัปดาห์ผมอาจจะไม่ว่างก็ได้มั้งหรือว่าอาจจะ งดผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ของวันที่ 24 กันยาไปดูกัน ผมก็จำไม่ได้ไงว่าทำไมเว้นไปหลายสัปดาห์นะครับ คราวนี้ใช้เป็นหิ่งห้อยนะครับสัตว์เลี้ยงเป็นหิ่งห้อยนะครับสมบัติก็เป็นขนนกดาบไฟแล้วก็ชีสเค้กนะครับ ขอบอกว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่ผมชอบมากนะในการใช้เก็บเหรียญเวลาใช้นักสำรวจในการวิ่งนะครับ เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่เก็บเหรียญดีนะครับ เรามาดูตอนท้ายกัน ได้ 170,000 เหรียญนะครับก็ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับ ต่อไปของวันที่1ตุลานะครับ ตั้งแต่1ตุลานี่เริ่มใช้คุกกี้รสกล้วยแล้วนะครับเป็นคุกกี้รสกล้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นสัปดาห์แรกเลยนะครับที่ผมใช้คุกกี้รสกล้วยในการวิ่งเก็บเหรียญนะครับขอบอกว่าคุกกี้รสกล้วยเนี่ยเป็นคุกกี้ที่เก็บเหรียญดีกว่านักผจญภัยนะครับแต่ตอนที่คุกกี้ตั้งแต่ไอตอนที่คุกกี้รสกล้วยมันมาครั้งแรกอ่ะสมัยตอนนั้นอ่ะ เหรียญเวลาเราไปเจอหลุมอ่ะเหรียญจะตกลงหลุมหมดเลยครับเพราะว่าสมัยตอนนั้นอ่ะเหมือนกับว่า เหมือนเกมมันบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วหลังจากนั้น GM ก็แก้ไขก็คือเหรียญจะไม่ตกหลุมแหละนะครับแต่ข้อเสียคือเหรียญจะตกมาจากฟ้าน้อยลงครับ ถึงเราจะลอดห่วงเยอะแต่เหรียญก็มันจะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็ถ้าถามว่าเหรียญมันออกมาน้อยลงแล้วอย่างนี้เหรียญก็ยังคงได้เยอะอยู่ไหมก็ยังคงเก็บเหรียญได้ดีอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกอไปยังที่ด่านที่มันมีหลุมเยอะๆด่านไอ้ที่เป็นด่านปลาปิรันย่าเนี่ยเห็นไหมครับเหรียญตกหลุมหมดเลยครับ เนี่ยแหละมันเป็นข้อเสียคือทำให้เราเก็บเหรียญได้ไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่ามันเหรียญมันตกหลุมหมดเลยอะนะครับ แล้วก็พอมาอัพพอไลน์คุกกี้รันเนี่ยได้มีการอัพ season ใหม่อะอัพ episode 5ขึ้นมา GM ได้มีการปรับก็คือเหรียญไม่ตกหลุมแหละนะครับที่จริงเซิร์ฟเกาหลีก็เป็นนะเซิร์ฟเกาหลีก็เป็นเพราะตอนนั้นอ่ะตอนที่คุกกี้รสกล้วยมันมาครั้งแรกอ่ะเหรียญตกหลุมหมดเลยครับพอเจอหลุมเยอะๆหลังจากนั้นพอสักพักพออัพ season ใหม่เกาหลีเขาก็ไอ้ยังไงเขาก็โอ้ยเขาก็ เหรียญตกหลุมเอ้ยเขาก็แก้โดยการเหรียญไม่ตกหลุมแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ของวันที่อะไหรนะ1 ตุลานะครับ ต่อไป8 ตุลานะครับ ของวันที่8 ตุลาอันนี้ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงก็เป็นตัว เนาะมันชื่อสัตว์เลี้ยงตัวนะสิงโตบานาน่าป่ะผมจำชื่อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่ได้อ่ะก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงของมันเลยนะครับ นี่นะครับตามนี้อ่ะเรามาดูตอนท้ายครับได้กี่เหรียญ ผมอาจจะมีพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยละกันอันนี้ได้ 117,035 เหรียญนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ต่อไปของวันที่ 22 ตุลาคมอ่ะอันนี้เพื่อนคงสงสัยว่า ทำไมเว้นไป1 สัปดาห์เพื่อนๆจำได้ไหมครับว่าสมัยไอตอนเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเกิด สถานการณ์ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงเราท่านสวรรคตหรือว่าเสียชีวิตเพราะว่าช่วงเวลานั้นน่ะ ยูทูบเบอร์หรือว่านัก cast เกมหลายคนน่ะก็คือต้องงดลงคลิปอะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยพ่อหลวงของเรานะครับก็เลยงดไป1 สัปดาห์เนาะสำหรับช่วงวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ตอนนั้นนะครับ อ่ะต่อไปของวันที่ 22 ตุลาไปดูเลย อันนี้ผมใช้เซตอะไรเนี่ย อันนี้ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวเดิมนะครับแต่ วิ่งไปเปลี่ยนใน episode 5นะครับ อ่ะไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ ดูตอนจบได้กี่เหรียญ ได้ 125,000 เหรียญโอ้โหเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่นะครับอ่ะไปแบบรวดเร็วเลย อันนี้ของวันที่29ตุลาไปดูกัน ครั้งนี้เปลี่ยนเป็นตัวซาลาเปาแพนด้าแล้วนะครับซาลาเปาแพนด้านะครับ สัตว์สมบัติก็ใช้เป็นกระป๋องวีต้า2กระป๋องแล้วก็ดาบไฟนะครับก็ได้157,000 หูเยอะนะถือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเก็บเหรียญได้เยอะขนาดนี้นะครับอ่ะต่อไป ของวันที่5พฤศจิกายนไปดูกัน5พฤศจิกายนอันนี้ใช้เป็นซาลาเปาแพนด้าเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยน episode แล้วแหละเพราะว่าผมเคยพูดคือสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยผมจะ สัตว์เลี้ยง1ตัวเนี่ยผมจะวิ่ง3 episode นะครับคือ episode 2 1แล้วก็5นะครับ อ่ะเรามาดูตอนท้ายครับได้กี่เหรียญ มาดูกัน 132,000 เหรียญนะครับก็น้อยกว่าสัปดาห์เมื่อกี้เนาะนะครับ อันนี้ของวันที่5นะครับ ต่อไปของวันที่12นะครับครั้งนี้วิ่งใน episode 5นะครับ ก็ใช้เซตเดิมนะครับ อ่ะเราดูตอนท้ายเลย 135,000 เหรียญนะครับก็ เพราะว่า episode 5น่าจะเป็น episode ที่เก็บเหรียญได้น้อยสุดแหละนะครับเพราะยังไง episode 2เป็น episode ที่เก็บเหรียญได้เยอะนะครับต่อไปของวันที่19ครับ19พฤศจิกา ครั้งนี้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นตัวหยดทองคำหยดทองคำเฉยๆนะไม่ใช่หยดทองคำขาวนะครับ อ่ะเราดูตอนท้ายเลยครับ อ่ะมาดูกัน 136,000 เหรียญนะครับ อ่ะต่อไปของวันที่26พฤศจิกายนนะครับอันนี้วิ่งใน episode 1ใช้สัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับ อ่ะมีโฆษณาเล็กน้อยเนาะ อ่ะข้ามไป นี่นะครับ อ่ะแล้วก็ข้ามไปเลย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเพราะว่ามันต้องรีบพูดไง ได้ 120,000 เหรียญนะครับก็อันนี้สำหรับ episode 1นะครับ ต่อไปของวันที่3ธันวาคมครับ อันนี้วิ่งใน episode 5นะครับก็ใช้หยดทองคำเหมือนเดิมนะครับ อ่ะกอไปเลย ได้ 115,000 เหรียญนะครับอันนี้ episode 5นะครับ ต่อไปของวันที่10ธันวานะครับครั้งนี้ใช้เป็นลูกโป่งโคนี่อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงสุดท้ายของประจำปี 2016 แล้วนะครับอันนี้เปิดประเดิมวิ่งด้วยใน episode 2นะครับอ่ะมาดูสรุปตอนท้าย ที่จริงลูกโป่งโคนี่เนี่ยมันจะเพิ่มเหรียญตอนจบด้วยนะครับ ช่วยขึ้นจากหลุมด้วย ช่วยขึ้นจากหลุมด้วยแล้วก็เพิ่มเหรียญตอนจบด้วยนะครับ ได้ 177,000 หูอันเนี้ย เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมานะครับเพราะว่า episode 2มันจะเก็บเหรียญดีกว่านะครับ ต่อไปของวันที่17ธันวาครับ17ธันวาอันนี้วิ่งใน episode 1นะครับ อ่ะดูตอนท้ายครับ ดูตอนท้ายนะครับได้กี่เหรียญ 135,000 โอ้โหอันนี้ก็กลางๆนะครับกลางๆนะครับ ก็ไม่ถือว่าน้อยมาก อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับของวันที่24ธันวาคมนะครับ สัปดาห์สุดท้ายของ ปี 2016 นะครับอันนี้วิ่งใน episode 5อ่ะมาดูตอนท้ายกันได้กี่เหรียญ 134,000 เหรียญนะครับอันนี้ก็กลางๆเหมือนกันนะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับก็เราย้อนรำลึกมาตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของปี 2016 แล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่ติดตามช่วงนี้มาโดยตลอดนะครับก็ผมก็จะพยายามทำคลิปช่วงนี้ทุกสัปดาห์เลยสำหรับคนที่ หาเซตวิ่งเก็บเหรียญนะว่าต้องใช้เซตไหนในการวิ่งหรือว่าคนที่ไม่มีของต้องใช้เซตไหนดีนะครับก็ดูได้เลยดูได้ในช่วงนี้ได้เลยผมมีหลายสัปดาห์ก็สามารถเข้ามาดูได้ใน playlist ผมได้ playlist ที่ผมสร้างไว้เนี่ยนะครับเข้ามาดูได้นะครับ อ่ะก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้กันเนาะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะครับก็เดี๋ยวตั้งแต่วันเสาร์หน้านะครับเราจะเปิดประเดิมเซตปี 2017 เลยนะครับก็ยังเป็นคุกกี้รสกล้วยเหมือนเดิมแต่เพียงแค่เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเฉยๆนะครับ ก็ พบกับเซตเปิดประเดิมปี 2017 ได้ในเสาร์หน้าแล้วกันเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อยากให้ช่วยไม่ใช่กดไลค์ดิใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อยากให้ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ กดรูปกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับอ่ะก็ขอจบไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ